พอดีจะมารื้อโรงเรือนแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็เดือนตุลาแล้ว ค่อนๆเดือนตุลาแล้ว มันดูพยากรณ์อากาศ อีก2วันมันจะหนาวจ้ะ ก็เลย มาเก็บพริก โพนที่ปลูกไว้ มัน ไม่ทันแดง <laughs> ยังไม่ทันแดงหมดเลย แต่ว่าถ้าอากาศหนาวมามันก็เหมือนพริกแช่แข็งนะจ๊ะ ใบพวกใบอะไรเงี้ยมันก็จะโสน ภาษาโคราชบ้านเราเรียกว่าใบมันก็จะเฉาไปเลยนะเนาะ แล้วลูกพริกมันก็จะเป็นช้ำๆจ้ะ เวลาโดนอากาศติดลบ มันก็จะช้ำ มันก็จะไม่สวย แล้วคราวนี้ตอนเนี้ยยังแดดอยู่ ยังแดดอยู่ มันก็ยังไม่หนาวมาก ยังไม่ปวดมือ เราก็เลยเก็บด้วยกัน ตัดไปทั้งต้นเลยจ้ะ ตัดไปทั้งกิ่งทั้งก้าน แล้วก็ใส่ถุงดำไปเลย แล้วค่อยไปนั่งเด็ดที่บ้านเรา ที่อากาศมันอุ่นกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยแดดบด พอแดดบดลงนี่อากาศจะเย็นแบบวูบเลยจ้ะ จะหนาวเลย ตอนนี้ยังใส่เสื้อแขนสั้นได้เพราะว่ายังอยู่ในโรงเรือน แล้วมีแดดส่องมันก็เลยพออุ่นๆจ้ะ แต่ถ้าทันทีที่แดดบดก็คือ <laughs> ต้องไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่เพราะว่าหนาวทันทีจ้ะ อากาศเย็นมากๆ เอาไปนั่งเด็ดที่บ้านจ้ะ อาจจะไม่เด็ดวันนี้ก็ได้ เด็ดวันอื่นก็ได้จ้ะ มันอยู่ในถุงมันก็จะไม่แห้งไม่เหี่ยวสักเท่าไหร่ ก็เราต้องคิดไว้ก่อนว่าเราจะทำยังไงถึงจะทันนะ เวลาช่วงบ่ายมันมีนิดเดียวจ้ะ ตอนนี้มันเข้าใกล้หน้าหนาวแล้ว เวลากลางวันมันก็น้อยลงด้วย แล้วพอดีมีพี่คนไทยที่บ้านแกอยู่ใกล้ๆนั่นจ้ะ แกเดินผ่านไป แกเห็นแกก็เลยแวะมาหา มาเก็บผักบุ้งยอดที่มันยังพอกินได้อะไรเงี้ย แกเสียดาย แกก็เลยเก็บไปกินจ้ะ แล้วแกก็ มาถ่ายคลิปให้ ก็เลยเออดี <laughs> ดีเหมือนกันมีคนมาถ่ายคลิปให้ ถ้าไม่งั้นก็คงจะไม่ได้ถ่ายจ้ะ เพราะว่าจะตั้งกล้องไว้แล้วไปนั่งตัดมันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรสักเท่าไหร่นะ อันนี้แกมายืนถ่ายให้ก็ดีเลยจ้ะ แล้วเราก็พูดคุยกันไปจิปาถะไปเรื่อย <laughs> บางทีก็ไม่รู้ว่าแกกดถ่ายหรือยังอะไรเงี้ย ก็คุยกันไปเรื่องส่วนตัว ก็เลยต้องปิดเสียงจ้ะ ปิดเสียงแล้วก็มาพากย์เสียงใส่ใหม่ เป็นพริกโพน แกคนที่ถ่ายคลิปให้นี่แหละจ้ะเป็นคนเอามา ก็ถามแกว่า เอามาจากไหน แกบอกว่าไปซื้อพริกร้านไทยจ้ะ ไปซื้อพริกร้านไทย ร้านไทยก็คือเอามาจากเมืองไทยเลยจ้ะ แล้วก็มันเขียนไว้ที่ข้างซองว่าเป็นพริกโพน <laughs> แกว่าอย่างนั้นนะ แล้วมันเผ็ดมาก เผ็ดดีจัง แล้วต้นพุ่มเตี้ยดีจัง ตอนนี้ก็ปลูกแกก็ว่าปลูกถี่ไปหน่อยนะ แล้วก็ก็ตอนต้นมันน้อยๆก็ไม่รู้อะจ้ะว่าโตมาแล้วมันจะใหญ่ได้แค่ไหน แล้วเราปลูกลงดินด้วยมันจะเดาได้ยากมากจ้ะว่าต้นมันจะทรงพุ่มใหญ่แค่ไหน เราก็เลยปลูกสองแถว มันก็เลยรู้สึกว่ามันเบียดกัน มันเบียดกันเกินไปแล้วมัน ก็เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่แต่สำหรับเราก็ถือว่างามอยู่นะ พี่หมวยแกว่ามันลูกน้อย <laughs> มันไม่ดก อุ้ยแค่นี้ก็พอใจแล้วจ้ะ ปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะปลูกอีกไหม เพราะว่าปลูกพริกแล้วน่ะ มันทำให้เราต้องได้กู้โรงเรือนช้า ถ้าว่าไม่มีพริกเนี่ยก็คงกู้โรงเรือนไปนานแล้วแหละ ไม่ต้องรอจน อากาศหนาวแบบนี้นะ อากาศหนาวบางทีเวลาไปทำงานอยู่ข้างนอกก็ปวดไม้ปวดมือเหมือนกันจ้ะ มันเย็นเจี๊ยบ อากาศเย็นเจี๊ยบก็จะปวดมือ แกก็ว่าแก คนที่ถ่ายคลิปอ่ะแกนึกว่าเราตัดเอาแต่กิ่งไปเหลือตอไว้เพื่อให้มันเกิดใหม่ปีหน้า ก็เลยบอกแกว่าไม่ได้จ้ะ ถ้าปลูกข้างนอกอย่างเงี้ยไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าปลูกในบ้าน สมมุติว่าเราปลูกในบ้านอากาศอุ่นๆ ถ้าเป็นต้นตอของเก่า แล้วปีถัดไปอ่ะจะเป็นลูกเร็วขึ้นแล้วก็ติดลูกดกด้วยจ้ะ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในบ้านอ่ะ บางทีเพียเพอก็เข้าไปในบ้านด้วยก็ไม่โอเคจ้ะ แล้วในบ้านเราก็ต้นไม้เยอะแล้ว <laughs> ต้นไม้ประดับอะไรเงี้ยเยอะแล้วจ้ะในบ้าน มัน ลำบาก <laughs> มันลำบาก มันจะไม่มีที่อยู่แล้ว ห้องนึงอะทำเป็นห้องปลูกต้นไม้โดยเฉพาะเลย ก็เต็มแล้วจ้ะ แล้วช่วงกลับไทยนี้ก็จะต้องหาคนมารดน้ำต้นไม้ให้ ต้นไม้ที่อยู่ในบ้านก็ต้องหาคนมาลดให้อาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณเนี้ยจ้ะ ก็เลยไม่ได้เก็บไว้ แกก็ถามอยู่ว่าทำไมไม่ถอนต้นขึ้นมาแล้วก็เอาไปใส่กระถาง ก็เลยบอกแกว่า เคยทำแล้วจ้ะ เคยถอนต้นขึ้นมาแล้วก็ไปปลูกใส่กระถางเพื่อที่จะให้มันไปต่อ แต่ว่ามันไม่ไปต่อจ้ะ มันน็อกเพราะว่ารากมันกระทบกระเทือน มันก็เลยตาย ใบร่วง <laughs> ใบร่วง ลูกร่วง ตายคือเก่า ก็เลยไม่ ถ้าเราไม่ได้ปลูกในกระถางแต่แรกก็ไม่เหมาะที่จะไปขุดมาจากดินแล้วก็เอามาใส่กระถาง มันไม่งามจ้ะ เคยทำแล้ว เคยทดลองแบบ ขุดแบบไม่ให้รากกระทบกระเทือน พยายาม <laughs> ขุดมาแบบว่ามีดินติดมาด้วยเยอะๆ แล้วก็เอาไปใส่กระถางไปปลูกไว้ไปตั้งไว้ในบ้าน มันอากาศมันเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็ไม่รู้จ้ะ มันก็ไม่รอดอยู่ดี ก็เลย <laughs> ไม่ต้องยุ่งยากดีกว่า ถ้าอยากปลูกใส่กระถางก็ปลูกใส่กระถางตั้งแต่แรกไปเลยจ้ะ มันก็จะได้ พริกในกระถางแบบสวยๆ นี่ก็เอาจับยัดใส่ถุงดำไปเลย ใส่กระสอบ อันพี่คนมาถ่ายคลิปก็ว่า ของแก แกดันเอาเม็ดไปไว้ไหนไม่รู้ <laughs> แกก็เลยว่าจะขอเม็ดจากอันนี้กลับคืนไปจ้ะ ไปไว้ปลูกของแก ก็เลยบอกได้เลยจ้ะ ปีหน้าจ้าจะปลูกไหมดอก ก็รอดูก่อนจ้ะ รอถึงปีหน้าว่าเราจะขยันขึ้นไหม หรือว่าอาจจะเหนื่อย อาจจะขี้เกียจ <laughs> อาจจะขี้เกียจกว่าเดิมก็อาจจะไม่ปลูกจ้ะ อันนี้เป็นพริกพันธุ์พริกขี้หนูขาวของเจียไตจ้ะ ต้นสูงๆนี่ปลูกแค่แถวเดียว มันก็ลูกมันใหญ่อ้วนดี แล้วเผ็ดกลิ่นหอม แต่ว่ามันขึ้นราเร็วมาก พออากาศเย็นนิดนึง อ้าว ขึ้นราแล้วจ้ะ ใบขึ้นราลูกก็ร่วง แล้วก็สุกช้าด้วย มีแดงแค่ไม่กี่เม็ดน่ะ ที่เห็นก็คือแดงแค่ไม่กี่เม็ด อันนี้พี่แกถ่ายคลิปให้แกก็ถ่ายไม่ค่อย แกก็ไม่ค่อยมืออาชีพเท่าไหร่เนาะ แกก็เลยยืนถ่ายอยู่ที่เดียว <laughs> ที่เดิมที่เดียวไกลๆ แกก็ยังดีที่มีคนถ่ายให้จ้ะ ก็ขอบคุณแกแหละที่แกมาถ่ายให้ ถ้าไม่งั้นก็จะไม่ได้คลิปหรอก <laughs> อันนี้เราก็ตัดไปก็คุยกันไปจีปาทะ <laughs> เรื่องนู่นนี่นั่นว่าจะไปเที่ยวประเทศอื่นดูมั่งอะไรเงี้ย สถานไปไหว แต่ก็ปีนี้ต้องเก็บเงินกลับไทยจ้ะ จะกลับเมืองไทยก็ต้องใช้จ่ายเยอะก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ตั้งใจเก็บตังค์กลับบ้านเรา แล้วกลับมาก็ต้องมาทำงาน <laughs> ต้องมาทำงานหาเงินต่อจ้ะ ก็จะประมาณนี้ละจ้ะชีวิตคนไทยในต่างแดน มีงานทำก็ดี พอมีงานทำแล้วก็หาทำมานู่นอันนี้เล็กๆน้อยๆ เสริมไปจ้ะ พอได้มีความสุขในช่วงหน้าร้อน มันก็มีความสุขนะเวลาเห็นผลผลิต แล้วก็ถ้าได้ขายด้วยมันก็มีความสุขจากเงินเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ามันมีความสุขตรงที่ว่าวิเราทำได้ <laughs> เราทำได้ อย่างผักบุ้งก็ปลูกขายได้เงินเยอะ พริกนี่จะไม่ขายหรอกจะเก็บไว้กิน คิดว่าจะเก็บไว้กิน แล้วก็แบ่งเพื่อนๆที่เขาเคยทำกับข้าวทำอะไรมาให้เรา เราเคยแบ่งให้เรา เราก็จะแบ่งให้เขาเหมือนกันจ้ะ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ คนไทยในต่างแดน ปลูกผักไทยในเมืองหนาวมันก็ยากนิดนึงจ้ะ มันไม่ค่อยงามอะ <laughs> ไม่ค่อยงาม อากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ช่วงร้อนก็ร้อนตับแตก ถ้าไม่มาเปิดหน้าต่างให้ก็สุกจ้ะ ใบไหม้ไปเลย แต่ถ้าช่วงหนาวถึงจะปิดหน้าต่างยังไงมันก็เย็นอยู่ดีจ้ะ เพราะแค่พลาสติกชั้นเดียวเนาะ ถ้าแดดบดมาอากาศมันก็จะลงแบบไวมากๆจ้ะ แค่ไม่กี่องศาไม่ถึง10องศาด้วยซ้ำวันละ6-7องศาอะไรเงี้ย มันก็ไม่อยากจะไปต่อมันก็พากันขึ้นราแล้วก็ตุยไปทุกอย่างต้นโหระพาก็ตุยไปแล้วเรียบร้อยผักบุ้งก็ ไปเยอะแล้วจ้ะไม่รอดแล้ว อันนี้เราก็ มาตัดพริก ตัดต้นพริกออกแล้วคราวนี้เราก็จะรื้อโรงเรือนออกจ้ะแล้วก็จบทริป <laughs> ทำสวนของปีนี้ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่จ้ะ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกจ้า ถ้ามีเวลาแล้วยังทำต่อ ตอนนี้ก็ลงนานๆทีก็จะ หาคลิปมาลงจ้ะ บางครั้งก็ถ่ายไว้แล้วก็ไม่มีเวลามาตัดต่อก็โอ้ยลืมไปเลย <laughs> ถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนกันยาก็มีตอนนี้เดือนตุลาแล้วยังไม่ทันได้ลงก็มีจ้ะมันก็เลยเวลา <laughs> มันก็เลยเวลาฤดูร้อนมันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว แล้วก็จะประมาณนี้จ้ะได้ไม่ถึงก็เยอะเท่าไรหรอก พอได้แบ่งเพื่อนๆกินกับแช่แข็งไว้กินเองจ้ะเป็นคนไม่กินเผ็ดอยู่แล้วก็ได้กินนานอยู่ดอก ที่เก็บไปปีนี้ก็อยู่ได้2 ปีนู่นละมั้ง <laughs> กว่าจะกินหมด มันเผ็ดจ้าใส่ส้มตำทีแค่2 เม็ดก็เหลือเฟือ2 เม็ด3 เม็ดกินปั่นเด็กน้อย ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมเด้อจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า